สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่หกร้อยห้าสิบแปดนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หืมเจ้าหนุ่มที่ใส่หน้ากากนั่นนับว่ามีการฝึกฝนที่น่าประทับใจ เขาสำเร็จขอบเขตอมตะมนุษย์ขั้นที่สี่หลังจากที่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะถือว่าไม่เลวเลย ดูการโจมตีของสตรีนางนั้นสิเต็มไปด้วยเจตจำนงเลยนางคงจะใกล้เชี่ยวชาญขอบเขตสี่ขั้นเป็นแน่ ไปตรวจสอบพื้นฐานของนางมาหากนางยังไม่ได้มีขั้วอำนาจใดก็พยายามชวนนางเข้าร่วมเป็นฝ่ายเราเถอะ การแข่งขันในรอบแรกจบลงแล้วอมตะมนุษย์ทั้งสองร้อยสิบคนเข้าสู่รอบที่สองได้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่ได้เข้าร่วมรอบที่สองรอบนี้จะเป็นการต่อสู้รวมที่สู้กันถึงตาย คนที่เอาชนะผู้เข้าแข่งขันได้ครึ่งหนึ่งและอยู่ในการต่อสู้จนถึงนาทีสุดท้ายจะได้รับตำแหน่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดนี้ไปรางวัลสำหรับตำแหน่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดน่าพึงพอใจนักคนที่ได้ตำแหน่งนี้จะได้รับโอกาสฝึกฝนพลังวรยุทธ์ในพื้นที่เต๋าเซียงฟูแห่งใดก็ได้ของมหาอำนาจระบบเต๋าทั้งสามฝ่ายของพวกเราเป็นเวลาครึ่งปี ข้าจะเพิ่มรางวัลให้ก็แล้วกันข้าจะสอนคนที่ได้รับตำแหน่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นเวลาหนึ่งวัน เอ๊ะจักรพรรดิชางเสี่ยวเหรอ โอกาสที่จะได้รับการสั่งสอนจากจักรพรรดิเก้าสวรรค์นั้นถือได้ว่าหาได้ยากยิ่งหากได้รับการสั่งสอนจากจักรพรรดิชางเซียวก็ถือว่าเป็นรางวัลที่วิเศษยิ่งนัก แม่นางเย่ชิงเหยียนต้องแสดงความเสียใจกับเจ้าด้วยนะเพราะตำแหน่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดจะต้องเป็นของข้าเพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับคำสั่งสอนจากจักรพรรดิชางเซียวจะต้องเป็นข้าเท่านั้น ดูเหมือนว่าเจ้าจะมั่นใจมากเลยนะ เจ้าอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปสิคนที่จะกลายเป็นอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดและได้รับคำชี้แนะจากจักรพรรดิเก้าสวรรค์ชางเซียวต้องเป็นข้าเท่านั้น พูดไปมันก็เท่านั้นละรอดูการต่อสู้จริงจะดีกว่า เจ้ากระจายคำสั่งของข้าออกไปแล้วใช่ไหม ใช่แล้วขอรับเราได้กระจายคำสั่งของท่านออกไปแล้วว่าให้จัดการกับชินหนานก่อน ชินหนานเจ้าต้องระวังตัวให้มากนะ ฮ่าชินหนานที่จริงแล้วข้าไม่อยากต่อสู้กับเจ้าเลยแต่ผู้เฒ่าพวกนั้นบอกว่าเจ้าคือภัยคุกคามของพวกเขาเพราะฉะนั้นข้าคงต้องทำตามแล้วละ ชินหนานครั้งก่อนนับว่าน่าผิดหวังยิ่งแต่ตอนนี้พลังวรยุทธ์ของข้าพัฒนาขึ้นอย่างสมบูรณ์หลังจากศึกสำเร็จอมตะแล้วทางที่ดีเจ้าอย่าทำให้ข้าผิดหวังละ ข้าคิดว่าทุกคนคงได้ยินชัดเจนเกี่ยวกับกฎและรางวัลแล้วในฐานะตัวแทนผู้อาวุโสระดับสูงตอนนี้ข้าขอประกาศว่าการต่อสู้แห่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดรอบที่สองเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ ถ้าอย่างนั้นมาสู้กันเลย ก้าวย่างพิภพและหยุดยั้ง นี่เขารวดเร็วถึงขนาดนี้เลยเหรอ พลังวรยุทธ์ของเขาก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะมนุษย์ขั้นที่เก้าเลยอย่างนั้นเหรอ อมตะมนุษย์ขั้นที่เก้าเหรอ ชินหนานเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆ แต่ยังไงซะเจ้าก็หนีจากค่ายกลกระบี่โบราณของข้าไปไม่ได้หรอก ถ้าหากเป็นข้าเมื่อก่อนก็คงจะติดกับดักค่ายกลของเจ้าไปแล้วละ แต่ตอนนี้มันต่างออกไปแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ข้ารู้ว่าพลังในร่างกายของข้ากำลังพัฒนาในตอนที่ข้าพยายามจะสำเร็จอมตะ แต่พลังของข้าก็ไม่ควรจะมีผลถึงขนาดนี้ หรือเป็นเพราะจุดตันเถียนสงครามของข้า ระเบิดกวาดนภา แย่แล้ว
แย่ละ
เฮ้อ ราชันวิญญาณอสรพิษน้ำแข็ง วิชามังกรทะยาน พัดอมตะกักขัง วิชาสังหารฉับพลันอมตะมังกร กระบี่ทำลายล้าง ช่างมีพละกำลังที่ล้นเหลือเสียจริง การเคลื่อนไหวทักษะสังเกตประสงค์แห่งกระบี่ของเขาช่างแข็งแกร่งน่าเหลือเชื่อ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าต่อให้อู่หุ้ยเชิง หวงฟู่โหย ซือหมาซุนเปย เจ้าหลีเจี้ยนและเหล่าอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบที่เหลือก็ยังไม่สามารถล้มเขาลงได้ วิถีกระบี่นภาเดียวดาย ตำแหน่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดจะต้องเป็นของข้า เฮ้อ นี่เขามีไพ่ตายเตรียมไว้เยอะแยะเลย เย่ชิงเหยียน เจ้ามัวรออะไรอยู่ รีบร่วมมือกับอู่หุ้ยเชิงและคนอื่นๆจัดการกับชินหนานออกจากการต่อสู้สิ ไม่เช่นนั้นแล้วข้าจะบอกอาจารย์ของเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นและดูสิว่าเขาจะว่าเจ้ายังไง ข้าเป็นถึงหนึ่งในเจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดิน แต่ต้องฟังคนอื่นแบบนี้มันช่างน่าหงุดหงิดชะมัด